สักครู่ โอเคจากรูปโจทย์รูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์นี้มีทั้งหมดสิบลูกบาศก์นะครับ มีคนอาสามาวาดภาพด้านบนให้อย่างที่บอกนะครูใบ้ให้แล้วว่าตรงนี้ที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยมันมีสีที่มันเป็นสีเข้มแสดงว่าไม่ใช่ไม่ใช่ผิวด้านบน อย่างที่บอกที่ครูเวลาให้พวกเราวาดแล้วก็ระบายสีสามสีอ่ะมันจะช่วยเราได้เยอะเลย
อย่างนี้เหรอคะ
สองแปลว่าหนูคิดว่ามันมาซ้อนกันอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ่าหนึ่งชั้นไอ้สองชั้นใช่ไหม ครบสิบไหมอ่ะ
ครบค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอลุ้นดูนะว่าด้านข้างจะเป็นสอง สอง สอง หนึ่ง หืม อืม อาจจะเป็นไปได้ งั้นครูเฉลยด้านหนูได้อะไรนะด้านข้างใช่ไหมมาเฉลยด้านข้างกันก่อนเลย อ่ะหนูถือไว้อย่างนี้เดี๋ยวครูจะไปกด อย่างนี้ตรงนี้หนูมองกล้องอ่า
มันก็มีสองลูกเพราะตรงกลาง
ก็มีแอบสองลูก
ว่าง
ตอนนี้เพื่อนบอกว่าด้านข้างเสร็จแล้ว
ตรงกลางคือมันไม่มีลูก
ด้านข้างคืนนี้นะโชว์นะ
มันอยู่ที่ว่ามันจะแยกออกไปหรือมันซ้อนกันอยู่
รูปทรงได้ไหมอ่า รูปทรงของด้านข้างเขาแป๊บหนึ่งตัวลงมาที่มองไม่เห็น อ่านี่
รู้ว่ามันซ้อนกันอยู่
กลับมาถ่ายของตัวเองสิลูกตรงไหม อ่าที่ว่าดูโอเค ตรงแต่ว่าเนื่องจากว่าในตัวแอปนี้ไม่มีตัวเลขเนาะแต่ว่ารูปร่างอ่ะใช้ได้อยู่แต่แล้วถ้าเราบอกว่าตรงนี้เป็นสอง อ่ะมาลุ้นกันว่ามันจะใช่ไหมแต่ก็เป็นไปได้แบบนี้ที่มันถูกบังอยู่โอเคเสร็จหรือยังคะด้านอีอย่างเนี่ยด้านหน้า
อาจจะไม่ใช่หรือเปล่า
ตรงนี้ มันจะมีสองแถวเหรอ หนูคิดว่าอันนี้จะมีสูงสุดเหรอ แปลว่าหนูมันบังสองชั้นนี่เลยเหรอ ใช่ไหมที่หนูคิดไว้อ่ะ หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
ไอเดียนมีหก
นี่ก็สองอยู่แล้วเนี่ยที่เห็นอยู่นี่ก็สองอยู่แล้วไม่ใช่เหรอลูกที่เราเห็นชัดๆตรงนี้ก็สองอยู่แล้ว อ่าใช่ไหมเออมันก็สองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเกินไหมคราวนี้เออ
ยังมีช่วยกันด้วย
เกินคราวนี้เกินตรงไหนที่จะหายไปลูกมันมันสองทั้งหมดอยู่แล้วหนูถ้าหนูมองมาอย่างเงี้ยถูกไหม ใช่ไอ้แถวแถวขวาสุดต้องสองทั้งหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ปัญหาเราคือมันเกินใช่ไหมคะ คิดว่าลูกไหนช่องไหนที่มันใส่เลขเกินลูก มันนึกถึงความไปวางแล้วมันบังมันอยู่ ถ้าหนูบอกว่านี้มีหนึ่งอ่ะ มันจะโผล่นะ ยอดมันจะโผล่ตรงปลายนู้นนะ นึกนึกความเป็นจริงไหมถ้าสูงสามชั้นอ่ะถ้ามาสูงสามชั้นหนูกำลังวาดภาพหน้าที่มันมีความสูงสามชั้นอ่ะ ชั้นที่อยู่ตรงนั้นอ่ะมันจะสูงแล้วเห็นฝาด้านบน ซึ่งเป็นไปไม่ได้ แสดงว่าอันไหนที่จะถูกตัดออก ช่องไหนที่จะถูกตัดออกไปวางอยู่ไม่ได้หรอก ใช่มันจะไม่มี มันก็จะหายเป็นหนึ่งพอดีลบทิ้งเลยคำว่าลบคือลบทิ้งไปเลยมันจะหน้าตาน่าจะประมาณนี้เพราะว่าบวกกันปุ๊บเป็น อ่าเนื้อออกเนาะจะมีถูกบางอยู่หนึ่งก้อนแต่แค่ชั้นสอง ลองไปเทียบกับเพื่อนสิ มันเป็นไปได้ไหมว่าไอ้ที่ก้อนเนี้ยก้อนนี้ก็คือนี่ก้อนนี้เห็นไหม มันมีมองมาทางเนี้ยมันจะมีสองมันก็เลยตรงนั้นเป็นเลขสองบวกกันแล้วมีโอกาสจะเป็นไปได้คือมีสิบค่าเท่ากันอ่าตรงนี้มองภาพด้านบนใช่ไหม ด้านบนมองมาจากทางไหนลูกหนูพลิกผิดด้านแล้วลูก หนูพลิกผิดด้าน หนูพลิกอีกด้านหนึ่งหนูตะแคงมาอย่างนี้เอาสามสามอยู่ข้างนี้ ใช่ไหม
ค่ะ
ยังไม่ต้องยังไม่ต้องลบวาดใหม่วาดใหม่ เอาหนึ่งมาข้างหน้าสุดสิลูกเอาหนึ่งมาข้างหน้าสุด ให้ ให้พลิกนี้ลงมาพลิกอย่างนี้เออ เพราะมุมมองด้านบนต้อง ต้องพลิกอีกด้านหนึ่งวาดเลย อันไหนโบไม่ต้องกากบาทหรอกให้โบไว้อย่างนั้นแหละ เราก็ไม่ใส่ตัวเลขก็พอ อ่ะ รอด้านบนแป๊บหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ อ่ะกระชากมันขึ้นไปนี่ลูกบังเพื่อน ดึงนิดนึงเออปึ๊บปึ๊บอ่าพอ ใช่ปะน่ะ ใช่ปะน่ะ
เออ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  เอ๊ะใช่ป่าวะ
งงเองแล้วหนูไม่วาดหนึ่งมาก่อนละหนูเอาหนึ่งมาตั้งหลักก่อนสิลูก หนูต้องมองไปอย่างนี้หนูต้องมองขึ้นไปแบบนี้แล้วมีหนึ่งอยู่ช่องแรก หนึ่งช่องแรกตรงนี้อ่ะ สร้างจากหนึ่งไปก่อนอ่า แล้วตรงนี้มันโบอ่าตรงนี้มันเป็นรูใช่ไหมหนูก็สร้างไว้เลยสร้างไว้เหมือนกันแต่เราไม่ต้องใส่ตัวเลข แล้วด้านซ้ายมันเป็นเลขหนึ่ง ด้านซ้ายมันเป็นเลขหนึ่งด้านซ้ายออกมาอ่า แล้วด้าน ไปทางนู้นก็จะเป็นเลขนี้ละไปทางขวาของมันต้องเป็นเลขนี้ อ่า หนูมองข้างบนประกอบก็ได้มองโจทย์ข้างบน กลายเป็นสามคนนี้ออกมาแล้วไปทีหลังเพื่อน ยังไม่เฉลยอ่ะเดี๋ยวไปพร้อมกันนี่แหละมาเอาข้อเดียวพอแต่ตอนนี้รอเร็วเร็วกว่านี้เร็วเร็วเร็ว ถ้าหนูไม่รู้จากเนี้ยหนูดูจากรูปข้างบนตอนเนี้ยอ่ะถ้าครูชี้ตรงเนี้ยต้องใส่เลขอะไรก็คือ สามไอ้สามแท่งแรกสามสามก้อนที่มันต่อกัน ตีช่องเป็นสี่เหลี่ยมไม่ได้ตีเลยสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมและอีกสี่เหลี่ยมหนึ่ง อ่า แล้วมาทางซ้ายอีกลูกหนึ่ง อ่า ตอนนี้ครูจะชี้นะอ่าครูจะชี้ตรงนี้นะนี่ดูมือครูไอ้นี่ มันคือไอ้นี่ เลขสามข้างบนถัดไปก็คือ สามถัดมาไอเนี่ยมันเป็นช่องที่ถูกบังอยู่ถูกไหมหนูคิดว่ามันมีกี่ลูกอยู่ตรงนั้น
สองค่ะ
สองเพราะถูกบังอยู่สองชั้นอ่ะก็ใส่เลขสองบวกเลขซิเป็นสิบไหม
เป็นค่ะ
อ่าเป็นสิบมาลองดูเฉลยกันเฉลยเอาด้านไหนก่อนเอาด้านไหนก่อนเอาด้านข้างเหรออ่ะดึงจอเห็นป่ะด้านข้างต้องด้านข้างออกไปแล้วไงด้านข้างออกไปแล้วเอาต่อไปเฉลยด้านด้านหน้าแล้วกันด้านหน้าด้านหน้าเห็นไหมเหมือนเหมือนขั้นบันไดอ่าบางบางของเพื่อนเหมือนเปล่าอ่าตัวเลขได้อยู่ซึ่งใส่ตัวเลขไปก็จะเป็นอย่างนี้แหละส่วนด้านบนนี่แหละที่ผิดกันอยู่เมื่อกี้อ่ามาดูด้านบนสิด้านบนโทรศัพท์ดังใช่ไหมใช่ไหมเหมือนไหมอ่าเหมือนแล้วก็ใส่ตัวเลขปลาให้ถูกต้องโอเคถูกทั้งหมดเป็นตัวแทนทำให้ให้ได้ไปทานข้าวกันโอเคไปทานข้าวได้ปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะใครที่ยังไม่ส่งงานส่งได้เลยนะวันนี้